เคยมีอาการขนลุกก่อนเปิดประตูไหมครับ และถ้าเปิดมาเจอแบบนี้จะทำยังไง และนี่คือ SCP-303 หรือ The Door Man โอเคครับผมก็ตอนนี้มาอยู่ในรายการของ What Do You Want กันนะครับ SCP ในวันนี้นะครับจะเป็น SCP ที่ชอบอยู่หลังที่กั้นหรือว่าหลังม่านอะไรแบบนี้นะครับ หน้าตาของมันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสยองเลยนะครับ อันนี้แค่จุดเริ่มต้นนะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้า SCP-303 ตัวนี้กันดีกว่า ไป ลักษณะของ SCP-303 นะครับผม จากคำให้การของผู้ที่พบเห็นเนี่ย ได้บอกว่ามันมีรูปร่างแบบมนุษย์นะครับ ร่างกายเนี่ยเปลือยนะครับ ไม่มีเพศ ตัวผอมและก็มีสีผิวน้ำตาลอมแดงนะครับ ส่วนหัวของมันเนี่ยจะไม่มีตาหรือว่าไม่มีจมูกด้วยนะครับ เกือบทั้งหมดของใบหน้าของมันเนี่ยจะเป็นปากอย่างเดียวเลยนะครับ เป็นปากที่กว้างมาก และมีฟันที่ใหญ่ผิดปกติด้วยนะครับ มันจะส่งเสียงหอบหืดอยู่ตลอดเวลานะครับผม ซึ่งเสียงหอบหืดของมันเนี่ยดังพอที่จะแบบว่าได้ยินอีกฝั่งของประตูเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยทุกคนที่เคยเผชิญหน้ากับ SCP-303 เนี่ยพูดถึงตัวมันเนี่ยก็คือพูดเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไอตัว SCP-303 ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในระดับของยูคลิดนะครับผม อ่ะมาดูกันต่อเจ้า SCP-303 นี้นะครับมันจะชอบปรากฏอยู่หลังประตูฝ้าหรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่แบบว่ามีรอยกั้นระหว่างฝั่งตรงข้ามนะครับผมยกตัวอย่างเช่นแบบมีผ้าม่านมีมุ้งลวดแบบว่าฝั่งตรงข้ามเพื่อที่จะแบบข้ามไปนะครับหรือว่าเป็นที่กั้นนั่นเองนะครับ SCP-303 เนี่ยจะแอบอยู่หลังประตูหรือที่กั้นเวลาที่แอบนะครับจะเป็นเวลาที่ไม่สามารถประมาณการได้ คือถ้าอธิบายให้เข้าใจก็คือแบบบางทีมันอาจจะอยู่แค่แบบ 5 นาที หรืออาจจะอยู่เป็นชั่วโมง อันนี้ก็ไม่สามารถประมาณเวลาได้นะครับ บุคคลใดก็ตามนะครับที่พยายามจะเปิดประตู หรือสิ่งที่กีดขวางนั้น จะรู้สึกถึงความหวาดกลัวอย่างรุนแรงนะครับ จนไม่สามารถขยับตัวได้ จนกว่าจะ SCP-303 เนี่ยจะสลายตัวไปนะครับ ต้นตอของความหวาดกลัวเนี่ยยังไม่แน่ชัดนะครับ แต่ดูเหมือนว่าจะมีเอกลักษณ์ลักษณะที่คล้ายคลึงกับการที่แบบคนกลัวแมงมุมหรือว่ากลัวงูนะครับ อาการเหมือนกับแบบว่าเป็นสัญชาตญาณนะครับ เหมือนแบบว่ากลัวไปก่อน การวิเคราะห์ข้อมูลขององค์กร SCP นะครับเขาก็บอกว่าเจ้า SCP-303 เนี่ยไม่ได้จงใจที่จะทำให้เกิดความกลัวนะครับผมกับผู้ที่ถูกกระทบ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยก็ขี้อายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยก็ไม่อยากให้ใครเห็นเหมือนกันนะครับเรามาดูเหตุการณ์ต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นในองค์กร SCP กันบ้างดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเท่าที่หาข้อมูลมาก็คือจับได้ไม่ได้ยากเลยนะครับผม เหตุการณ์แรกนะครับผมจะชื่อว่าเป็นเหตุการณ์บันทึก 303A นะครับผม เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยในองค์กร SCP นะครับ โดยเจ้าหน้าที่สาวคนหนึ่งเนี่ยกำลังอาบน้ำอยู่นะครับในห้องน้ำที่พักส่วนตัวของเธอ ในตอนที่รู้สึกว่าเจ้า SCP-303 เนี่ยอยู่อีกด้านของผ้าม่านอาบน้ำนะครับ มันส่งเสียงหอบหืดดังมาก ด้วยที่ความตกใจนะครับ เผลอไปโดนผ้าม่านอาบน้ำโดยที่บังเอิญ ทำให้ผ้าม่านนั้นน่ะพันเข้ากับ SCP-303 มันยืนอยู่ระยะห่างไม่ถึง 0.5 เมตร ยืนตรงและหันหน้ามาทางฝักบัว เจ้าหน้าที่สาวคนนั้นเนี่ยได้แอบอยู่ 3 ชั่วโมง แต่ด้วยความที่เธอกลัวเนี่ย เธอร้องไห้ออกมานะครับผม แต่แอบร้องไห้เงียบๆนะครับ อยู่ตรงหลังฝักบัว เพื่อไม่ให้ SCP-303 เนี่ยรู้ตัว จู่ๆเสียงหอบหืดนั้นนะครับ ก็หายเงียบไป ซึ่งตอนนั้นเธอก็รีบออกมาจากห้องน้ำโดยทันทีนะครับ โอ้โห หลอนเลยนะ เจอจังหวะแบบนี้นะ ไอ้นี่แอบหื่นเหมือนกันนะ <laughs> แม่เอามาดูเหตุการณ์ที่ 2 กันบ้างดีกว่านะครับผม เหตุการณ์นี้เนี่ยจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ก็คือเข้าเวรกะดึกนั่นเองนะครับ เจอกับ SCP-303 ในห้องพักชั้น 2 ของศูนย์จุดๆๆนะครับ คือเขาไม่เปิดเผยนะว่า ศูนย์นั้นนะชื่อศูนย์อะไร เขากำลังจะเอาครีมมาเติมกาแฟนะครับผมที่อยู่หลังเคาน์เตอร์ในตอนนั้นนะครับ เขาได้ยินเสียงหอบหืดดังมากจากตู้นะครับ และอยู่ๆก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาเกิดอาการสั่นเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง เจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยได้รายงานต่อมาว่า SCP-303 เนี่ย ก้มอยู่ในตู้นะครับผมสภาพแอบอยู่ในตู้เคาน์เตอร์กาแฟ โดยเจ้าหน้าที่ยืนยันนะครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเจ้า SCP-303 เนี่ยมันอยู่ในตู้นี้จริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยยังไม่ได้เปิดประตูนั้นมาก็ตามนะครับ จากการตรวจสอบตู้ในภายหลังนะครับ ก็ได้ตรวจสอบว่า ครีมเติมกาแฟเนี่ยได้หายไปจริงๆนะครับ หายไปกระป๋องหนึ่ง ขโมยครีมเทียมแล้วหนึ่ง <laughs> เอาดิอะและนี่ก็เป็นเรื่องราวของ SCP-303 นะครับผม The Door Man เอาจริงนะผมว่ารูปร่างของมันเนี่ยคือถ้าไม่ฟังเรื่องเล่าของมันเนี่ยก็คือแบบน่ากลัวนะ มันหลอนมากเลยนะ ลักษณะแบบของตัวมันเนี่ย แต่พอแบบ มาฟังเรื่องราวของมันเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบตรงข้ามกันเลยนะครับ ทั้งขี้หายทั้งหื่นนะครับผม ถ้าเพื่อนๆน้องๆเจอมันก็คงไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ แต่อาจจะเหวอแหละถ้าเกิดเจอใกล้ๆอะนะ เอาเป็นว่าถ้าต่อไปเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็รอมาติดตามชมกันนะครับผม วันนี้อาจจะคลิปไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับผมก็สรุปมาให้ฟังนะครับ เพราะว่าถ้าให้เล่าทั้งหมดเลยเนี่ยมันมีเรื่องราวของตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบสรุปมาให้ดูแบบคร่าวๆนะครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหรือน้องๆเนี่ยอยากให้ผมเล่าตัวไหนกันอีกสามารถเข้ามาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับรอติดตามชมกันว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ